สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้ามื้อนี้ก็พามาเลาะทงอีกแล้วค่ะ สาวบ้านดอนพาเลาะทงเด้อค่ะมื้อนี้ เพราะว่าฝนตกเช้าแล้วค่ะ หลังจากที่ฝนตกหลายมื้อแล้วค่ะบ่ได้มาลงมาทงหลายมื้อละ ฝนตกเลยค่ะ ฝนแรงแล้วก็หยุด หยุดแล้วก็แรง แรงแล้วก็หยุด ตกอยู่พอปานนั้นล่ะค่ะ ทีนี้ก็เลยบ่ได้มาแล้วค่ะ ทีนี้มื้อนี้หันโล่งๆค่ะ ฝนบ่ลงเม็ดค่ะ เพราะว่าเมื่อวานลงเม็ด มื้อนี้บ่ลงเม็ดค่ะ ห่างๆเนี่ย ห่างๆเนี่ยค่ะ ทีนี้ก็เลยได้มาถ่ายควายให้เบิ่งเนาะค่ะ ชมบรรยากาศท้องทุ่งนะคะ วันนี้นะคะ ที่ดอนทอยค่ะ ดอนทอย ตำบลสามัคคีพัฒนา อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครนะคะ ตลาดมีทุกวันจันทร์นะคะ ที่ดอนทอยค่ะ วันจันทร์พบพ้อกันที่ดอนทอยนะคะ ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยนะคะ พบพ้อเจอกันนะคะ อันนี้มาถ่ายท้องทุ่งบรรยากาศ ควายที่ท้องทุ่งนาดอน บ้านดอน สาวบ้านดอนจะถ่ายนา จะถ่ายควายบ้านดอนให้ชมกันนะคะ โอ้ นกบินกลับรัง เป็นปือเลย เป็นแถวเลยนก นกจะบินกลับรัง ควายกลับบ้านแล้ว เข้าคอกเข้าแรงแล้ว อันนี้เป็นแถวนะคะนี่ อันนี้คือบ่แตกแถว ควายมันบ่ได้แตกแถวแล้วค่ะนี่ มันเป็นแถวมากเลยอ่ะ มันบ่ได้ซิงกันเลยค่ะนี่ เป็นแถวขนาดเลยโห ทหารเลยโห เป็นแถวเลย โอ้ เป็นระยะระยะอีกต่างหาก โอ้ ควายของนี่ ไปเป็นแถวเป็นระยะระยะเลย บ่ได้แตกแถว บ่ได้แตกแถวเลย ไปเป็นระยะระยะเลย โห ดิ เป็นระยะระยะ สองฝูงสามฝูงไป โอ้ ไปเจอกันอยู่พุ้นแล้วบัดนี้ หนอง อันนี้ใหญ่มาก พุงใหญ่ๆเลย กินอิ่มขนาดเลยตัวนี้ ใหญ่ๆ อิ่มขนาดเลย แต่ละตัว อันนี้คือถ่ายควายเข้าคอกยามแลงให้เบิ่งนะคะนี่ นี่ เข้าคอกยามแลงให้เบิ่ง ฝูงนั้นอยู่พุ้นละ ไกลๆ ฮอดพุ้นละ ฮอดหนองละ อันนี้กำลังเข้า กำลังไปนะคะ กำลังไป ลมกับพัดขนาด คุณพัดจนอันนั้น จนวีวีจนส่ายกองเลยพวกนี้ลมพัด กองจนส่ายเลย นำก้นก่อนจะเข้าบ้านละนำก้นก่อน นำก้นไปก่อน เข้าบ้านละ ทันแล้วเนี่ยลงหนอง ขึ้นจากหนองแล้วพอดีขึ้นเมื่อละ ขึ้นเมื่อจากหนองละ อันนี้เขาจะขึ้นจากหนองพอดี มันจะขึ้นจากหนองเลยพอ ไปแล้วไปแล้ว ขึ้นไปแล้วไปแล้วขึ้นบ้านแล้ว ขึ้นบ้าน เข้าบ้านแล้วค่ะอันนี้เข้าบ้านดอนทอยแล้วนะคะ ไหลหลุดหลุดแล้วค่ะ ไหลไปหลุดหลุดแล้ว ไหลไปหลุดหลุดเป็นแถวเลย ลมกระพัดขนาดใด ไหลหลุดหลุด ขึ้นสองทางเนาะมาพ้นอีกทางหนึ่งพอดี ทางนี้อีกทางหนึ่ง ไปแล้ววิทย์แล้วเข้าบ้านแล้ว ยังพวงนี้ พวงนี้พวงสุดท้ายอ้วนๆใหญ่ๆ ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชม บรรยากาศ พอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ สำบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า